สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคนครับผม มาพบพ้อครับบ่าวเพชรคนผู้ให้ใหญ่คือเก่าพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิมาพูดคุยกัน มีพี่น้องเพิ่นถามมา เพิ่นว่าบ่าวเพชรเนี่ยเป็นลูกอกตัญญู ลูกทรพี คนไม่รู้จักบุญคุณพระในบ้าน ไม่รักพ่อไม่รักแม่ ปิดเทอมก็ไม่พาลูกพาเต้าไปเล่นกับพ่อ ไม่รู้ว่าจะอยู่บ้านทำไม คนทำยูทูบเขาต้องออกไปข้างนอก ออกไปหาทำกินข้างนอก ไม่ใช่มาถ่ายแต่ในบ้านแล้วก็ด่าคนไปทั่ว ทำกินก็มีแต่อันเดิมๆ ไม่แกงหน่อไม้ก็ตำบักหุ่ง มีแต่อันเดิมๆ เขาก็เบื่อนะ ทำคลิปมาก็ตั้งหลายปี ไม่เห็นว่าจะมีการพัฒนาขึ้นเลย คนอื่นเขาทำคลิปทีหลัง ปี 2 ปี เดือน 2 เดือน 3 เดือน เขาไปถึงไหนกันแล้ว ตัวเองก็ยังมานั่งด่าแต่เอฟซี ทำคลิปไร้สาระไม่ลงทุน ทำคลิปไม่มีประโยชน์ มาด่าออกสื่อให้ลูกเห็น ทำเป็นตัวอย่างให้ลูก คือสรุปแล้วไม่ดีสักอย่าง <laughs> พี่น้อง ที่ข้อยอ่านมาข้อยสรุปมาให้ฟังนะ เพิ่นเว้า ปากบอกว่าคิดถึงแม่ ปากบอกว่าคิดถึงแม่ เคยไปทำบุญให้แม่บ้างไหม เคยไปให้อาหารข้าวปลาให้แม่บ้างไหม เวลาบุญข้าวสากเคยห่อข้าวสากให้แม่บ้างไหม เคยทำให้แม่บ้างไหม ไม่รู้ว่าแม่ได้กินหรือเปล่า เอ้า บัดนี้ข้อยสิตอบเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องฮักแม่ แม่เฮากะพระในบ้านเก็บเพิ่นไว้ในใจ เพิ่นเป็นคนที่สำคัญในชีวิตข้อยมากที่สุด คำว่าแม่นี่ แม่ท้องข้อยนี่ ส่วนพ่อแหลมลาวก็มีครอบครัวใหม่ ลาวก็ได้เมียใหม่ ลาวก็อยู่กับย่าตา ย่าตาก็ดูแลย่าตาลาว คันได้เฒ่า ย่าตาลาวก็ยังก็ดูแลแต่พ่อ ลาวเป็นเมียลาวเนาะ ก็เป็นย่าน้องมะนาว เพิ่นก็ดูแลกันไป มีหยังเขาก็โทรคุยกัน แต่พ่อก็ยังแข็งแรงดีอยู่ บางทีก็มีแบบออดๆแอดๆ ตามภาษาผู้เฒ่า ลาวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มีหยังหมู่ข่อยพ้อหมู่ข่อย หมู่ข่อยก็โทรหา แต่สำหรับแม่ทองน่ะ ข้อยเฮ็ดหยังก็ต้องรายงานตลอดบ่ ข้อยผ่านไปผ่านมา ข้อยไปขอนแก่น ข้อยไปขึ้นกรุงเทพฯ ไปไสข้อยก็แวะไปกราบไปไหว้เพิ่นตลอด แต่ข้อยบ่อยากถ่ายคลิป ข้อยบ่อยากดราม่าแล้ว ของแม่ข้อย ของหยังข้อยก็บ่อยากถ่าย เพราะว่าคันข้อยไปเฮ็ด ข้อยไปถ่ายนี่ก็เอามาเว้ามาว่า ข้อยก็บ่อยากถ่าย สถานการณ์เป็นแบบใดผู้เจ้าก็รู้ ข้อยได้มีโอกาสผ่านไปทางขอนแก่น ข้อยก็ไปกราบไหว้เพิ่นตลอด แล้วก็เพิ่นก็อยู่ในใจข้อยตลอด เพิ่นคือแม่ของข้อย ขอบคุณเด้อที่เป็นห่วงที่บอกว่า ปากมีแต่บอกว่าคิดฮอดแม่ คิดฮอดแม่โน่นนี่นั่น แต่เคยเอาข้าวเอาน้ำไปหยังเฮ็ดให้เพิ่นบ่ สมมุติว่าข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดอยู่พุ้น ข้อยก็เฮ็ดอยู่พี้ ข้อยก็เอิ้นเพิ่นมากิน ถึงข้อยบ่ได้ไปสารคามก็ได้ ข้อยก็เฮ็ดอยู่เฮือนข้อยอยู่นี่ ข้อยก็เอิ้นเพิ่นมากิน ข้อยก็ฮัก ข้อยก็นับถือแม่ข้อยในใจ บ่มีผู้ใดบ่ฮักแม่ดอก แม่ไผไผก็ฮัก แต่ว่าสักแต่มาเว้าให้ใส่เฮา แล้วก็เอาไปคล้ายๆกับแบบ มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาเว้า แล้วก็มาเว้านำก้นกันเป็นกองแต๊กพี่น้อง ผู้หนึ่งเว้าจั่งซี้ ผู้หนึ่งก็เว้านำก้นกัน ข้อยก็บ่ได้เครียด บ่ได้ดราม่าหยังดอก ข้อยก็อยากมาตอบ ข้อยก็บอกแล้ว ข้อยคนเฮ็ดคลิป มีหยังข้อยก็มาพูดคุยกับพี่น้อง ถ้าข้อยตอบในคอมเมนต์มันก็บ่เห็นทั่วกัน สู้ข้อยเฮ็ดคลิปแบบนี้เว้าไปเลย อย่างน้อยพี่น้องผู้เพิ่นมาเบิ่งเป็นพัน 2,000 3,000 เพิ่นก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งว่า ถ้าคนเฮาที่จ้องจับผิดกันนะ ถ้าข้อยถามเจ้าล่ะ ผู้ที่ถามมานะ บ่ได้ภาพรวมเฉพาะคนที่ถามมานะ พี่น้องนะ ต้องเข้าใจนะ ไม่ใช่เอาไปมั่วพูดว่าด่าคนทั่วประเทศ ทั่วประเทศลาว ทั่วโลก อย่าใส่ร้ายกัน คนเราทุกคนย่อมอยากให้คนมารัก ไม่มีใครอยากเป็นศัตรูกับคน ไม่มีใครอยากไปหาเรื่องกับคน คนก็อยากมีชีวิตที่ยืนยาว อยู่อย่างมีความสุขเหมือนกันทุกคน ไม่ต้องเบียดเบียนกัน คุณไม่รักพวกเราก็เป็นปัญหาของคุณ คุณเกลียดเราก็เป็นปัญหาของคุณ แต่การเกลียดเราอย่าคุกคาม เจ้าก็มาคอมเมนต์ มาบอกในเชิงว่าเจ้าบ่รู้ เจ้าก็ขี้เดา เจ้าคุกคามข้อย เจ้าก็ว่าข้อยน่ะบ่เคยไปเฮ็ดบุญข้าวสากให้แม่ บ่เคยเอาแนวอยู่แนวกินให้เพิ่น เพิ่นจะได้กินหยัง มีแต่เว้าซื่อๆว่าฮัก จริงๆแล้วแม่เฮาเนี่ยมันอยู่ในใจเฮา อยู่ในนี่ ข้างซ้ายเนาะ อยู่ในนี่ เบิ่งในกล้องคือว่า มันอยู่ทางขวาเด้อพี่น้อง เบิ่งในกล้อง แต่ว่าจริงๆข้างซ้ายนี่คือข้างซ้ายเด้อ หัวใจแม่เราอยู่ในนี้ แม่คือทุกสิ่งทุกอย่าง แม่คือชีวิต แม่คือแบบ ไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้ แม่กับพ่อบ่มีหยังเปรียบเทียบได้ แต่ว่าสถานะและสถานการณ์ เฮาก็ต้องเบิ่งตัวเฮานำ เฮาก็มีภาระ ฮักแม่ส่ำใด ข้อยก็ฮักน้องมะนาวส่ำนั้น น้องมะนาวก็สายเลือด แม่ก็สายเลือด ข้อยก็มีความภาระรับผิดชอบน้องมะนาวคือกัน พวกเจ้าต้องเข้าใจ แม่เพิ่นก็เสียไปแล้ว เฮาก็เก็บเพิ่นไว้ในใจ เวลาข้อยผ่านไปทางพุ้น ข้อยก็ไปกราบไปไหว้เพิ่น เอาข้าวเอาน้ำไปให้เพิ่นกินนั่นแหละ ส่วนนี้ก็คือสายเลือดของข้อยเด้ นี่สิวาดนี่แล้วนี่ นักวาดภาพข้อยนี่ ข้อยก็ฮักเท่าชีวิตข้อยคือกันเด้นี่ก็ได้ ลูกน้อยของข่อยนี่ ข้อยฮักแม่ส่ำใดข้อยก็ฮักเขาส่ำกัน บอกพี่น้องว่า อันที่ว่าผู้ข่อยเฮ็ดคลิปไร้สาระบ่ลงทุนนี่ก็ ข้อยก็เฮ็ดส่ำข้อยเฮ็ดได้ล่ะ ตามกำลังข้อยล่ะพี่น้อง เคยเฮ็ดแบบใดข้อยก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะ แล้วที่ว่าคนที่เปิดช่องมาหลังๆ หมู่ข่อยนี่ อย่าไปเปรียบเทียบกันดอก ข้อยพยายามบอกแล้วอย่าไปเปรียบเทียบกัน ผู้เพิ่นมีคอนเทนต์ดี ผู้เพิ่นหยังเพิ่นก็ไปเร็ว ว่าดีใจนำเพิ่นเนาะ อย่าไปเปรียบเทียบกันว่าช่องนั้นเขาทำอย่างนี้ ช่องนี้ก็ทำอย่างนั้น คือคนเราทุกคนมันต่างละสไตล์ ต่างละความคิด ต่างละคอนเทนต์ ใครได้ดีเราก็ดีใจกับเพิ่น สาธุ เฮาก็ดีใจนำเพิ่น ส่วนเฮาก็ไปตามเฮานี่ล่ะ พี่น้องสิมองในมุมใดก็ให้มองในแง่บวก มองว่ามีสาระมันก็มีอยู่ ถ้ามองว่าไร้สาระก็ เฮาก็ห้ามความคิดเพิ่นบ่ได้ แล้วก็อันนี้เห็นบ่น่ะ กำลังใจข่อยนั่งขอหลออยู่นั่น จะได้ขึ้นออกอย่ามานั่งนำพ่อบ่นั่น เราก็ที่ว่า จั่งใดล่ะ หนึ่งว่าบ่มีสาระอิหยัง มันก็มีทั้งคลิปมีสาระ มีทั้งคลิปบ่มีสาระปะปนกันไป แล้วก็จะมาใส่คำที่ว่ามานั่งด่าคนทั้งวัน นั่งด่าคน นั่งด่าเอฟซี ผู้เจ้าเอาสมองส่วนใดคิดว่าผู้ข่อยมานั่งด่าเอฟซี คือมองผู้ข่อยแบบนั้น คือบ่มองแน่ว่าเอฟซี ผู้ข่อยก็บอกแล้วว่าเฉพาะคนไม่ภาพรวม ลูกระวังนะลูกนะ ผู้ข่อยก็ด่าเฉพาะคน บ่ได้ด่าทุกคนที่เอฟซีเดียวยกไว้เทิงแห่ง ด่าเฮาก็บ่ได้ด่าเพิ่นก่อน เขาจะว่าให้ฟัง คือว่ามันมีคำถามเพิ่นถามมา เพิ่นถามมาขนาดไหน คำหยาบหลาย คนเฮามีหัวจิตหัวใจเขาก็ตอบเพิ่นไป น้องมนต์ก็ตอบไป แล้วก็ยังใส่คำว่ามานั่งด่าเอฟซีทั้งวัน มื้อนึงก็เฮ็ดแค่มื้อละคลิปการเว้าเนาะ มื้อใดมันก็สองคลิป ระวังนะลูกนะ นี่คือจั่งมาใส่คำว่าผู้ข่อยมานั่งด่านี่แหละ ข้อยก็งงไปเนาะ ถ้าคนบ่เข้าใจ คนอื่นผ่านมาเห็นเพิ่นก็ใส่ร้ายผู้ข่อยแล้วว่า เออ มานั่งด่าเอฟซี มันต้องมีที่ไปที่มา ตบมือข้างเดียวมันบ่ดังดอก พ่อแม่ก็เลยอยากบอกว่า ถ้าคนที่เบิ่งคลิปนะ ข้อยก็อยากให้เบิ่งที่ต้นฉบับ แล้วเบิ่งของเพิ่น เอาเบิ่งของหมู่ข่อยนำว่าผู้ใดว่าให้กันก่อน ก็มีคอมเมนต์มาถาม หมู่ข่อยก็ยังตอบ คันแม่นผู้เจ้าล่ะ สมมุติ ขอโทษพี่น้อง เอียบ มีคนมาเว้าในคลิปผู้เจ้าแบบบ่ได้เกี่ยวกับคลิปนะ นี่ดวงใจของข่อยนั่งอยู่ทางหลัง เห็นบ่ ถ้ามีคนมาด่านางแบบเสียหาย เฮาเป็นคนมีจิตใจ เฮาก็โมโหเลยพี่น้อง เฮาก็อยากตอบเพิ่น จั่งซี้น่ะ มาเว้าว่าลูกข่อยเป็นกึกโน่นนี่นั่น บัดยามเขาเว้าคือบ่เห็นยอก คือยังมาเว้าแต่คำเก่า แต่กี้เขาบอกว่าเขาจะพูดไม่ได้ บัดพอน้องพูดได้ก็เว้าไปแนวอื่นก็แปลไปอีก ถ้าผู้ข่อยว่าผู้เจ้าแถไปก็ว่าผู้ข่อยแถ เอาสรุปแล้วต่างคนต่างอยากว่าเจ้าของดีเด่นแหละพี่น้อง คนเฮานะ นี่แหละเพิ่นว่าผู้ใดก็มองแต่เจ้าของดีเด่นเนาะ เอาเป็นว่าเราต่างคนต่างอยู่ต่างทำมาหากิน เราไม่เบียดเบียนกันเนาะ ขอแต่เราอยู่ภายใต้กฎหมาย เราไม่ทำผิดกฎหมาย เราให้เกียรติกฎหมายบ้านเมือง เราไม่ทำเดือดร้อนใคร เราไม่เบียดเบียนใคร เราทำหน้าที่ของเราไป เรามีอะไรเราก็ทำ เพราะว่าไม่มีใครมาเลี้ยงเรา ไม่มีใครมาเลี้ยงเรานะ นอกจากเราหาเลี้ยงเราเองตามพ่อแม่ลูกเรา คุณพูดได้ คุณแนะนำได้ แต่คุณก็ไม่ได้มาเลี้ยงช่วยผม อันนี้พูดเฉพาะคนที่ถามมาเลยพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวกับผู้เพิ่นเบิ่งให้กำลังใจอีหลี ก็ขอบคุณ เอาไว้ทั้งแห่งอีหลีพี่น้องเอฟซีดีๆ อันผู้เขามาเบิ่งได้โตยงก็ขอบคุณคือกัน อย่างน้อยเพิ่นก็มาเบิ่งให้กำลังใจเบิ่งคลิปเฮา ถึงเพิ่นจะคิดในแง่ลบก็เรื่องของเพิ่น แต่เพิ่นถามเฮาก็ต้องตอบ คันเพิ่นบ่อยากรู้ความหมายเพิ่นก็บ่ถามเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้อง เอาเป็นว่าอย่าเบียดเบียนกัน ต่างคนต่างทำมาหากิน แต่ว่าละครมันก็ต้องมีทั้งตัวโกง มีทั้งพระเอก ถ้าละครไม่มีตัวโกง ไม่มีตัวฉางก็บ่มัน ถ้าบ่มีเอฟซีตัวยงมันก็บ่ม่วน <laughs> พี่น้อง พี่น้องต้องเข้าใจ เพื่อส่วนรวม แล้วแต่ใครจะพูดอะไร แต่ถ้าพูดถามมาบ่าวเพชรก็ตอบไปแฟร์ๆ นะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ